สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวเขาใหญ่กันนะครับ เราได้นั่งรถ รถไฟมาที่ มาลงที่ปากช่องนะครับ แล้วก็ได้เช่ารถต่อมาพอดีว่าตอนนั้นรีบมากก็เลยถ่ายไม่ทันนะครับ วันนี้เราก็ได้รถมาคันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูอุปกรณ์ที่เราเอามานะครับ ก็มีเต็นท์นะครับ แล้วก็มีกระเป๋าสองใบนะครับ อีกใบหนึ่งอยู่ในนี้นะครับ รถนี้เป็นรถเช่านะครับ ถ้าลงจากสถานีรถไฟปากช่องก็คือตามหาร้านทวียนต์เลยนะครับ แล้วก็เขาจะมีรถให้เช่านะครับ คันนี้ห้าร้อยบาทต่อวันนะครับ ระหว่างนี้เราก็อยู่ปั๊มแวะปั๊มปตทนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ เพื่อไปกางเต็นท์นะครับ ก็ไปกันเลยครับ ก็ตอนนี้เราก็มาถึงที่หน้าอุทยานแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เราก็ได้แวะซื้อ อ่าไส้กรอกไปย่างกินบนที่กางเต็นท์แล้ว แต่ว่าตอนนี้เราเดี๋ยวเราจะมาไหว้ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ก่อนนะครับ เพื่อให้เป็นสิริมงคลเวลาขึ้นไปบนเขานะครับอ่าไปทีนี้ขึ้นไปจุดกางเต็นท์กันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูระหว่างทางว่ามันเป็นยังไงบ้าง มันอาจจะวิวจะสวยขนาดไหนก็เดี๋ยวคอยไปดูกันนะครับ ไปตอนนี้เราก็มาถึงจุดกางเต็นท์ลำตะคองแล้วนะครับ ก็เต็นท์เราก็ได้ไปกางไว้แล้วนะ เดี๋ยวให้ดูข้างหลังนู้นนะครับ เนี่ยอันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ เต็นท์เรามันยังไม่มีหลังคาครับ เห็นไหมครับ ก็เลยว่าจะเอาเปลนอนนะครับ มาผูกเป็นหลังคาแทน โอเค ก็ตอนกลางวันแดดก็ค่อนข้างจะร้อน ร้อนมากครับ ไม่มีร่มด้วย น่า น่าจะหนาวตอนกลางคืนนะครับ เหนื่อยไหม
อืม
เหนื่อยมาก
เหนื่อยเดินหาที่กางเต็นท์
เดินหาที่กางเต็นท์ แล้วมันเป็นวันเสาร์อาทิตย์ คน คนค่อนข้างจะเยอะ ก็เสร็จแล้วนะครับ บ้านของเรานะครับ เป็นบ้านหลังน้อยๆของเรา ตอนนี้ของก็เตรียมพร้อมไปแล้ว กระเป๋าเก็บเข้าไปข้างใน แต่ว่ายังไม่ได้จัดที่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูอาหารของเราในวันนี้นะครับ มันมีขนม มีแซนด์วิช แล้วก็มีไส้กรอก มีก็สบู่ยาสีฟันนะครับ แล้วเราก็ไปเช่าเตามาอันนึงนะครับ มีเตามีถ่านให้ แล้วก็มีอันนี้ก็ไปซื้อมาครับ เป็นที่จุดไฟเอาไว้ เป็นเชื้อเพลิงนะครับสำหรับ เป็นเชื้อไฟ เรียกว่าเชื้อไฟมากกว่า แล้วก็มีขนมที่กินไปหมดแล้ว มีตะแกรง เอาไว้ย่างไส้กรอก ของพวกนี้ก็คือ เราสามารถติดต่อเช่าที่อุทยานได้เลยนะครับ เป็นพวกเตา มี แล้วก็มี ผ้า ผ้ายางตัวนี้ ผ้าใบตัวนี้ เอาไว้รองนั่งนะครับ
Okay.
แล้วก็มีที่รองนอนนะครับ นุ่มๆนะครับ ข้างในนะครับ ที่เราเช่ามา พาดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ตอนนี้ช่วงเวลาประมาณสี่โมงเย็นนะครับ ก็จะเห็นว่าเต็นท์เนี่ยเริ่มจะกางเต็มพื้นที่แล้วนะครับ ใครมาทีหลังก็จะต้องหาจุดลงยากหน่อยนะครับ ส่วนน้ำตอนนี้ก็เด็กๆก็จะมาเล่นน้ำกันนะครับ มีอยู่ใกล้ๆจุดกางเต็นท์นะครับ เราก็มันก็จะมีทางให้เรามาเดินสำรวจป่านะครับ ตรงนี้ก็ต้องเดินระมัดระวังหน่อยนะครับ เพราะว่า เพราะทางมันค่อนข้างจะชัน มาได้ไหม มา
มาไม่ได้ ถือกล้องอยู่
นี่ลอง ตรงนี้น้ำแห้ง ถ้ามีน้ำน่าจะสวยเลยนะ ดูต้นไม้ตอนนั้นเปียกหมดแล้วครับ ข้างล่างลอยแล้ว ลอยในน้ำกัดเซาะเป็นทุ่งหญ้าข้างนอกนะครับ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ เต็นท์ส่วนใหญ่เขาก็จะซื้อเนื้อย่างนะครับ มาย่างกินแต่ว่าเรามาไม่ทันนะครับ เนื้อย่างหมดก่อน แต่ว่าเราก็มีเตรียมได้เตรียมไส้กรอกมาครับ ไส้กรอกมาย่าง ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ ก็คงจะอีกหน่อยก็คงจะเข้านอน กินอะไรเสร็จก็คงจะเข้านอนครับ พาดูบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ประมาณหกโมงกว่าๆใกล้จะเจ็ดโมงหลายๆเต็นท์ก็เริ่มตื่นกันแล้วนะครับ เมื่อคืนหนาวมากนะครับ หนาวแบบว่า แย่งกันห่มผ้านะครับ แล้วก็ นอนไม่ค่อยหลับ เพราะว่ามัน มันไม่ค่อยจะคุ้นที่ด้วย แล้วอากาศมันก็หนาว แล้วน้ำค้างก็ลงด้วย เพราะว่าเราไม่ได้แบบเตรียมตัวมา เยอะ ดูข้างหลังเขาก็กำลังตื่น แล้วก็ ทำ กิจกรรมส่วนตัวของเขา แล้วก็เมื่อคืน เมื่อคืนกวางก็กวน กวนทั้งคืนนะครับ มารื้อของมา ขโมยของกินนะครับ เวลาใครมาก็เก็บของดีๆนะครับ บรรยากาศตอนเช้า เนี่ย ที่หลักฐานให้ดูเลยนะครับ กวางที่มากวน เออ ขี้กวางครับ ไปครับ เต็นท์ของเรา ไป อืม ครั้งนี้ก็มาเป็นแคมป์เป็นครอบครัวนะครับ อืม ตอนนี้ก็ไปแปรงฟัน
ไม่เอาเอาใหม่เอาใหม่
มาแล้ว
เอาใหม่
<chuckles> อะไร
เอาใหม่เห็นหน้าเนาะ
อะไรไม่เป็นไรเห็นเลย อันนี้แปรงฟันก็จะมีห้องน้ำบริการให้นะครับ เป็นห้องสุขาแล้วก็ห้องอาบน้ำแยกกันนะครับ แยกกันชายหญิง แล้วก็มีอยู่ประมาณ สองจุดสาม จุดนะครับ ในบริเวณจุดกางเต็นท์ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปเก็บเต็นท์ของเรานะครับ เตรียมตัวเดินทาง กลับครับผม ครับผมก็ได้เวลาที่เราจะเดินทางกลับแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะครับ แดดก็ส่องแล้ว ตอนนี้ก็เก็บของเก็บ เต็นท์แล้วก็เดินทางออกมานั่งพักอยู่ บริเวณริมคลองตรงนี้นะครับ บรรยากาศดีมากครับ ก็เลยนั่งพักถ่ายรูปกันก่อน สำหรับใครที่ยังไม่เคยมาหรือว่าใครที่เคยมาแล้วก็ อยากมาสัมผัสอากาศที่บริสุทธิ์หนาวๆอย่างนี้นะครับ ก็แนะนำให้มาที่นี่ได้นะครับ เขาใหญ่นะครับ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล นี่ก็ลมพัดเย็นดีมาก สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็จะถ่ายคลิปมาให้ชมอีก ครับ วันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย <chuckles>